สวัสดีครับวันนี้ก่อนปิดร้านนะครับ เราจะมาทดสอบเครื่องเสียงชุดใหญ่ชุดหนึ่งนะครับ จะส่งมอบให้ร้านอาหารร้านเปิดใหม่ในสุราษฎร์นะครับ นี่คือชุดเครื่องเสียงชุดหนึ่งเลยนะครับ system นี้จัดส่งให้ร้านอาหารนะครับ ทางร้านสาธิตเราก็รับออกแบบหรือว่าช่วยคิดวิธีการติดตั้งระบบเครื่องเสียงให้ในร้านนะครับ ซึ่งเราก็ทำมาหลายร้านแล้วนะครับ เราจัด system ให้นะครับ นี่ตู้ลำโพง FBT นะครับ แล้วก็เครื่องอีก ครบครันนะครับ ร่วมด้วยซับวูเฟอร์ของ FBT นะครับ นี่คือชุดหนึ่งนะครับ เปิดเสียงลองเลยครับ ครับผม โอเค ใช้งานได้ทั้งระบบนะครับ พรุ่งนี้จะไปติดตั้งให้ลูกค้านะครับ ขอบคุณลูกค้านะครับที่อุดหนุนเข้ามาทางร้านนะครับ อย่าลืมนะครับ อยากได้เครื่องเสียงดีๆในร้านอาหารหรือระบบไหนก็มาปรึกษาเราได้นะครับ ที่ร้านเราออกแบบจัดติดตั้งให้เรียบร้อยแล้วครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ